ฮัลโหล สวัสดีครับผมกลับมาพบกันอีกครั้งกับเกม Diablo 4 นะครับ โดย คอนเทนต์วันนี้เราจะพามาวิ่ง HELLTIDE กันครับผมว่ารอบนี้ผมจะได้อะไรแล้วใช้เวลาเท่าไหร่ เปิดอะไรได้บ้าง ได้ของอะไรเนาะ เราก็มาดูกัน โดยตอนนี้เหลือเวลาอีก 40 นาที HELLTIDE ส่วนใหญ่จะมี 1 ชั่วโมงเนาะ แต่ส่วนใหญ่เวลาผมเปิดเห็นน่ะมันก็ไม่เหลือไม่ครบแล้วล่ะ เนี่ยเหลือ 40 นาทีนะครับ วิธีดูก็คือเอาเมาส์ไปชี้ที่รูปดาบก็จะบอกว่าเหลือเวลาอีกเท่าไหร่ ตอนนี้ helltide อยู่โซนนี้เดี๋ยวผมไปเปิดเว็บดูก่อนว่ากล่อง 175 อยู่ไหน กล่อง 175 ตอนนี้อยู่ตรงนี้ครับผมปั๊บผมก็จะ mark ไว้ก่อนแล้วผมวิ่งเก็บมาได้ 175 แล้วก็ไปเปิดกล่อง เลยกันเลย เดี๋ยวดูว่า 40 นาทีเนี้ยเราจะได้อะไรมั่งโอ้ผมลืมเอาของไปเก็บว่ะผมเอาไอเทม unique มาเล่นอ่ะ ผมต้องไปเก็บที่ตรงนี้ เมื่อกี้ผมเอาไอเทม unique มารีวิวไงแล้วผมลืมมาเก็บเนาะ ผมขอไปเก็บของแป๊บหนึ่งครับผม ตัว helltide เนี่ย มันจะรีกล่อง ตอนครบชั่วโมง หมายความว่าไง หมายความว่า สมมติว่า helltide มันเปิดมาเนาะ เราจะสามารถเก็บกล่อง 175 ได้ 2 กล่อง ในแผนที่ helltide เนี่ยจะมีกล่อง 175 อยู่ 2 กล่อง ซึ่งพอเราเปิด 2 กล่องปุ๊บอ่ะมันก็หมดแล้วมันไม่ได้แล้วไง แต่อีกเงื่อนไขหนึ่งของ helltide คือครบ 1 ชั่วโมงปุ๊บ ครบเวลาที่เวลาหนึ่งไม่ใช่ครบ 1 ชั่วโมงสิ เวลาที่มันสมมติว่าอย่างตอนนี้ตี 3:06 อ่ะ เมื่อกี้ สมมติว่าถึงเวลาตี 4ปุ๊บกล่องมันจะทำการ รีใหม่ครับผมก็คือมันจะสลับที่ย้ายที่ใหม่ไอ้2กล่องเดิมเนี่ยก็จะหายไปละกลายเป็น2กล่องใหม่ หมายความว่าถ้าถึงตอนนั้นอ่ะ คุณสามารถเปิดกล่องได้อีก2กล่อง ถ้าวิ่งจริงๆอ่ะผมคิดว่าได้4กล่องเนาะถ้าโชคดีหน่อย โชคดีเวลาคาบเกี่ยวโชคดีที่เก็บได้2กล่องก่อนที่มันจะครบ1ชั่วโมงรีกล่อง ไม่ใช่ครบ1ชั่วโมง helltide นะหมายถึงนาฬิกาของเราเนี่ยมันเป็น1ชั่วโมง วิธีเก็บแต้ม helltide ให้ได้เยอะๆนะครับก็ไม่มีอะไร พยายามเข้าอีเวนต์เข้าไว้ถ้าเจออีเวนต์ก็เข้าแบบนี้ แล้วก็พยายามเก็บของไอเทมแบบที่เสาที่ผมเก็บเมื่อกี้ที่มันมีสีแดงๆมีแสงสีแดงๆอะไรเงี้ย มันจะได้ไอเทมเยอะ ผมลืมกดยา ที่เลือกส่วนใหญ่ผมจะใช้ยาเลือดครับผม เพราะว่า เพราะว่า helltide อ่ะมันหลาก monster มันหลากหลายเนาะ ผมก็เลยใช้ยาเลือด หรือคุณมาใช้ยาเพิ่มคิยาลด cooldown ยาลดจำนวน mana ที่ใช้อะไรแบบนี้ก็ได้ เพราะว่าถ้าเราใช้ยาเผ่าของ monster เนี่ยเราเดินไปเรื่อยไง มันก็ไม่ได้อยู่แค่เผ่าเดียว ก็ พยายามเข้าอีเวนต์ น่ะมันจะเกิดที่เดิมแหละแต่มันจะเว้นช่วงหน่อยนึง คุณอาจจะฟาร์มแถวนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวก็กลับมาใหม่อะไรอย่างเงี้ยก็ได้ ทำไมกูต้องเป็นคนมาดูแลคนนี้ด้วยเนี่ยคนอื่นให้ยิงเพลินเลยนะ ปั๊บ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  ปั๊บเก็บครับผม สิ่งสำคัญในการลง helltide เลยก็คือห้ามตายครับผมพยายาม save ไว้ เพราะถ้าคุณตายปุ๊บแต้มคุณจะหายไปครึ่งหนึ่ง เศร้าเลยผมบอกเลยว่าคุณเศร้า เดี๋ยววันนี้ดูกันว่าผมจะได้อะไรบ้าง แต่ผมชอบตรงนี้นะตรงไอหมาเนี่ยมันไม่ค่อยมีอะไรไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเท่าไหร่ ตรงหมา มันจะมี2โซนที่เล่นง่ายนะก็คือโซนหมา กับโซนโจร bandit ครับผม ไปเนี่ยออกมา โอ้บูผมเต็มว่ะ ออกมายังไม่ทันไปไหนเลยได้72โอ้ผมเต็ม 1,000 ช่างมัน เดี๋ยวเวลาครับผม เนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นเนี้ยมันจะธรรมดาแต่บางทีมันจะมีแสงสีแดงไว้คุณต้องไปกด มันจะได้แต้มเยอะมาก เด้งออกมาเพิ่ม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 เนี่ย 83แล้วครับผม ส่วนการลงก็แล้วแต่เลยว่าคุณเนี่ยจะใช้เวลาทั้งหมดเลยหรือว่ายังไงส่วนใหญ่ผมไม่ได้ใช้นะ ส่วนไทยถ้าเกิดว่าเราตัดเรื่องเวลารีกล่องที่มันครบชั่วโมงไปอ่ะ คือ ถ้าอย่างรอบเนี้ย มันเลยตี 3มาแล้วใช่ไหมคือมันไม่มีทางที่มันจะได้รีกล่องแล้ว มันไม่มีทางที่ผมจะได้รีกล่องแล้วเพราะว่ามันจะต้องรีตอนตี 4ถูกไหม พอมันต้องรีตอนตี 4ปุ๊บ helltide มันก็หมดเวลาไปแล้ว งงไหม ไม่งงนะ ก็คือผมไม่ได้รีกล่องแล้วแปลว่าผมจะมีโอกาสเก็บ175ได้แค่2กล่อง ถามว่าทำไมต้อง175เพราะว่า175เนี่ย กล่อง175เนี่ยมันการันตีไอเทมสีส้ม มันมีการันตีไอเทมสีส้มคือยังไงคุณก็ได้ถ้าเกิดว่าไม่ใช่175คุณอาจจะได้แต่ไอเทมเหลืองหรืออะไรอย่างงี้ก็ได้ ก็เลยแนะนำให้เก็บ175ดีกว่า คือถ้าไอเทมเหลืองเนี่ยคนตีมอนธรรมดามันก็ตกทั่วไปอยู่แล้วล่ะ มอนเกิดใหม่ นี่เดี๋ยวเรากลับไปดูที่อีเวนต์นะว่ามาอย่าง นั่นไงอีเวนต์มาแล้วครับผม กลับมาจัดอีกรอบ เนี่ยผมชอบฟาร์มโซนนี้สบาย อันนี้ผมยังไม่ได้เก็บเลย70ผมเก็บวิญญาณใส่หม้อ เก็บวิญญาณใส่หม้อครับผม เก็บวิญญาณเต็มแล้ว มันหายตัวหรอวะ เดี๋ยวผมจะมาเก็บทีเดียวจำไว้ด้วยนะ122แล้วครับ ไป โอเคเมื่อกี้ถึงไหนแล้วลืมไปเลย ผมพยายามฟาร์มอยู่แถวนี้แหละ เพราะว่าเดี๋ยวอีเวนต์มันก็เกิดที่เดิม ใช่ไหม ไปข้างล่างแล้วดีกว่า บ้านไม่มีวะ ส่วนเรื่องกล่องก็ดูในเว็บครับผมมันจะมีลิงก์เว็บ ว่ากล่องตอนเนี้ยกล่อง175มันอยู่ตรงไหนนะแล้วก็อีเวนต์น่ะมันอยู่มีตรงไหนบ้าง สิ่งที่ต้องระวังคือ ลูกไฟ คุณถ้ามายืนปล่อยตัวยืนเฉยๆใน helltide เด็ดขาดเพราะไฟมันจะตกใส่กระบาลของคุณทันที <laughs> แล้วคุณก็จะเสียแต้มไปแล้วกว่าคุณจะรู้ตัว นี่แล้วก็แร่นี่ต้องเก็บนะครับได้ของดี แร่มันจะเป็นแร่พิเศษที่มีเกิดขึ้นเฉพาะใน helltide นี่เนาะ138สงสัยต้องเดินไปโซนของน้อยว่ะ อีเวนต์มาใหม่แล้ว จัดเลยครับผม อีเวนต์ทำลายกระจก เนี่ยจริงๆเราไม่ต้องเดินไปไหนถ้าเราวนอยู่อีเวนต์ก็ได้วนฟาร์มแถวอีเวนต์พออีเวนต์มาเราก็เข้า ก็จะสะดวกสบายแล้วก็จะไม่ตายด้วยถ้าคุณเดินไปเรื่อยบางทีมันตายนะเจอมอนที่แบบว่ารับมือ ไม่คุ้น อะไร อย่างตัว อุกกาบาตตกเมื่อกี้ผมตายหลายรอบนะครับเพราะว่าอะไรทำไมถึงตายเพราะว่า มันดันไปตกตอนที่ เราอยู่ในช่องแคบ อยู่ในที่แคบหลบไม่ได้ ออกไม่ได้อะ ไออีเวนต์เนี้ยมันชอบเป็นอย่างเงี้ย มันชอบไม่เกิดอะไรขึ้นแล้วรอนาน เนี่ย บางทีก็นึกว่าบั๊ก ยิงเพชรกัน โอเคแล้วก็ไปฟาร์มหมาซะหน่อย ขาดอีก25ครับผม หมาข้างล่างเกิดยังวะ ยัง มา ก็มันได้เลเวลด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเรามาฟาร์มมาแต่ของเลเวลก็ได้เหมือนกัน ก็อย่างบางทีเกมอื่นหรือว่า เกมสมัยนี้เนาะมันจะได้อย่างเสียอย่าง อย่างเช่นถ้าคุณไปลงดันนี้คุณจะได้ EXP เยอะนะแต่คุณจะได้ของน้อย แต่อันเนี้ยได้หมดครับ ยิงกวางผมชอบยิงกวางอ่ะเป็นโรคจิตอะไรไม่รู้ 60 60 70ดูตรงนี้สิ เจอแวมไพร์ต้อง มันพิ้วอ่ะ โอ๊ยโอ๊ยโดนแล้ว เอาพิษไป เสียงมันอยู่ไหนวะ เว้นยังไม่มา รอสักครู่170 71 72เดี๋ยวอีก2ชิ้นครับ เรียบร้อยครับผมกล่องแรกจัดไป เมื่อกี้เรามาตอน40นะใช้เวลาไป12นาที กับให้ทอยหนึ่งกล่องดูซิว่าได้อะไร นี่เห็นไหมมันการันตีว่ามันมีสีส้มเนาะนี่ผมได้มา3ชิ้นเลยสีส้มระดับAncestral นะครับผมก็คือระดับ tier 4เนาะ นี่ของ778 5 Implement 792โอ้โหโหดครับผมบอกเลย Critical Damage 2อันนี้น่าสนใจครับ ดาบนี้น่าสนใจ แล้วก็ส่วนอันนี้789ชะ ไปลุยกันไป ต่อไปกล่องที่2ครับผม กล่องที่2อยู่ตรง นี่ผมเปิดเว็บดูเนาะ อยู่ตรงน่าอยู่ตรงนี้ประมาณนี้ โอเคเดินฟาร์มแล้วก็เดินฟาร์มไปเรื่อยกว่าไปถึงกล่องได้ครบพอดีอะไรเนี่ย ไป ก็ใช้เวลาไป12นาทีนะครับกับกล่องเมื่อกี้เนาะ เห็นไหมถ้าคุณใช้เวลา12นาทีอ่ะ1ชั่วโมงคุณก็มีโอกาสที่จะได้4กล่องถ้าคุณทำได้2กล่องก่อนที่มันจะรีกล่องเนาะ อีเวนต์อีกแล้วครับผม คุณได้เยอะพยายามเข้าอีเวนต์ครับ ตัดสายมาสิ นี่ได้เยอะเลย ระวังระเบิดระวังระเบิดนี่นะครับผมตายกันมาเยอะแล้วระเบิด บางคนมาใหม่ไม่รู้เห็น monster ตกเห็น monster ตายเนาะรีบไปยืนรอเก็บของเลย เรียบร้อย <laughs> หวานเจี๊ยบอ่ะผมบอกเลย44แล้วเนี่ยมันจะได้ไวนะครับถ้าพยายามเข้าอีเวนต์เดี๋ยวผมไป เดินไปกล่องนั้นก่อนเนาะ เบื่อตรงนี้ละ โอเค ผมจะเดินมาทางนี้ เพราะตรงนั้นเหมือนจะมีอีเวนต์นะ น่ารำคาญไอ้ตัวแมงวันเนี่ย ไอ้แมงวันเนี่ย แมงมุม ชอบติดใหญ่นะแมงมุม อ้าวอ๋อ <laughs> หายหมดครับผม นี่อีเวนต์ โอ้อีเวนต์นี้ไม่เอาอ่ะ อีเวนต์นี้เป็นอีเวนต์ที่น่ารำคาญมากนะบังคับเรายืนอยู่ตรงนี้สี่เสา ก็คือแบบว่า มันทำให้ ช้า ต้องมีหลายๆคนอ่ะ79ครับผม เนี่ยเวลาเจอซอกซอยอย่างนี้นะครับแล้วลูกอุกกาบาตตกนะอันตรายมาก ระทึกอ่ะผมบอกเลยว่าระทึก เจอเพชรไม่ใช่ ไหนเอ่ย นี่โซนนี้ มีลูกแก้วนี้นะครับมีลูกแก้วนี้ก็คือมันเป็นโซนที่มี quest ต้นไม้เนาะ ถ้าคุณมาฟาร์มโซน quest ต้นไม้เนี่ยคุณก็ได้โชค2ชั้นยิงปืนนัดเดียวได้นก2ตัว ได้แต้มไปเปิดหีบต้นไม้ด้วย ได้เพชรเหนียวท้ายด้วย ได้ทั้งสองอย่างครับ ว้าว110นะครับผม ผมเก็บแค่2กล่องนะ ผมไม่ไปเก็บกล่องย่อยละเอาเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่า เพราะคุณเห็นว่ามัน ฟาร์มเพลินๆแป๊บๆเนี่ยโอ้โห ผ่านไปไวมาก1 ชั่วโมง แล้วพอ helltide เสร็จปุ๊บเอ้าบอสโลกจะออกอีก บอสโลกออกเสร็จปุ๊บเอ้า อีเวนต์ Legion event จะออกอีก <laughs> นั่งทั้งวันนะบอกเลยดูดเวลาชีวิตสุดๆอุ้ยเกือบตาย ถ้าตายนี่เหงาเลยผมบอก เริ่มนับใหม่ เนี่ย ปึ๊บ100ครบ ถ้ามาเป็นตี้มันก็ได้ครับแต่ว่ามัน ก็ต้องเดินด้วยกันนะเนาะไม่งั้นมันตกตรงไหนเราก็ไม่ได้ไปเก็บมันไม่ได้เด้งแชร์เข้าหากันนะครับเพชรอะแต่มันตกใครตกมันนะเขาฆ่าตกตรงนู้นเราก็ต้องเดินไปเก็บด้วย นี่จำไว้โซนนี้เยอะมันเยอะ139แล้วครับผม นี่เพชรนี่ครับที่ผมบอก นี่กล่อง175อยู่ตรงนี้ จำไว้ด้วย แต่เพชรเรายังไม่ครบนะ เดี๋ยวเรากลับมาใหม่ รู้แล้วอยู่ตรงนี้ ผมเคยนะเก็บมา175เวลาก็จะหมด แม่ง ดันมี2กล่องอยู่ใกล้ๆกัน ไปเปิดกล่อง75เฉย <laughs> เนี่ย คือดูแผนที่ในเว็บแล้วแบบว่ามัน มาร์กไม่ตรงจุดมันอยู่ใกล้ๆกัน เจอ163แล้วครับผม165ขออีก10 เม็ด โอ้ยโอ้ย โห ชาร์จยิงเราอะ เกือบเศร้าแล้วสิ เดี๋ยวอีก ระวังระวัง ระวังไอมอนแบบนี้ไว้ มอนมีไฟ ครบแล้วครับผมไป จัดการกันดีกว่า ภาพก็นี่ครับเหลืออีก18 นาที มาตอน40ใช้เวลาประมาณ21-22 นาที ดู1 2 3 4 จุกจุกครับบอกเลย 3 4ครับผมก็ฝากไว้เท่านี้กับการวิ่ง HELLTIDE นะ ผมก็ไปนั่งไล่ดู option ของที่ได้มาว่าไหนดีไม่ดียังไง ยังไงก็อย่าลืมลง HELLTIDE กันนะครับสำหรับคนที่ฟาร์ม Diablo นี่อย่างเลเวลผมก็ได้นะเมื่อกี้ผมอยู่ประมาณแถวนี้นะเนี่ยได้มาเท่านี้ ถือว่าเยอะอยู่ครับผม เมื่อกี้อยู่ประมาณนี้แหละถ้าจำไม่ผิดนะอยู่ประมาณนี้ ได้มาปึ๊กหนึ่งโอเค ถือว่าได้เยอะแล้วก็ เราวิ่งกันไปแค่เท่าไหร่20 นาทีเนาะตีว่า เรียกง่ายๆ20 นาทีเราวิ่งกันไปประมาณ20 นาที ได้กล่อง HELLTIDE มา2กล่อง ของส้ม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 ชิ้น เป็นขอบขาว1 2 3 4 5 6 7 8 8 ชิ้น โอเคครับถือว่าแจ่มกับ HELLTIDE รอบนี้ ยังไงใครชอบฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe แล้วอย่าลืมไปลง HELLTIDE กันนะครับผมสวัสดีครับ